สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนเป็นอย่างไรบ้างตามดวงของคุณนะฮะบ่งบอกว่าเป็นพื้นฐานดวงที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นยัง standby นะฮะอยู่ในตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับราชาโชคเปรียบประดุจพระราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองแปลว่าตัวเราเองนั้นเป็นบ่อกเกิดในเรื่องของความสำเร็จตัวเราเองเป็นบ่อกเกิดโชคลาภขายตัวเองเป็นที่ตั้งขายความสามารถของตัวเองเป็นที่ตั้งน่าจะดีแล้วก็คำว่าราชาโชคเนี่ยมันแปลว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณเลือกเฟ้นในช่วงปัจจุบันนี้เรื่องที่ยากมันก็กลับกลายเป็นเรื่องง่าย มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลในระดับหนึ่งที่เหลือคุณก็ต้องทำต่อเป็นแบบนั้นครับเพราะฉะนั้นจงใช้จังหวะนี้นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆมีเกณฑ์ที่จะผ่านพ้นเคราะห์กรรมนะฮะแล้วก็เจอเจอสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนโดยภาพรวมครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับงานครับดาวการงานของคุณนั้นนะฮะดาวราหูนะฮะกำลังที่จะมีมุมของการเปลี่ยนผ่านนะในช่วงหลังจากเดือนต่อไปครับแต่ว่าก่อนที่มันจะเปลี่ยนผ่านเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนครับมันมีแรงเสียดทานนะฮะมันมีอารมณ์แบบเอ๊ะจะไปที่ใหม่ดีหรือจะอยู่ที่เดิมดีนะฮะหรือว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยมันจะเอางานเราหรือเปล่ามันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยมันมีข้อกังวลใจอะไรหลายๆอย่างหลายๆประการครับแต่อย่าลืมครับว่าในดาวประจำตัวคุณนั้นคือเลขหกนะฮะใครก็ตามทีที่มีดาวศุกร์หรือเลขหกอยู่ในตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งราชาโชคนะแปลว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอัศจรรย์อะไรบางอย่างทำให้คุณนั้นสามารถที่จะเจอเจอทางที่ใช่ถูกต้องเจอเจอคนที่ดีหรือเกื้อกูลเน่ยเป็นแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดนึงสถานการณ์ต่างๆจะมีมุมของการคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับสองดาวประจำตัวของคุณนั้นยังโคจรอยู่ในภพสหัชชะสหัชชะแปลว่าเจอเจอในเรื่องเกี่ยวข้องกับการยานิมิตที่ดีตรงจุดนี้ขึ้นอยู่พื้นดวงเดิมด้วยนะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยนะฮะการออกสังคมนะการที่เจอเจอลูกค้ากลุ่มใหม่มันจะมีอะไรที่คึกคักมากกว่าเดิมหาช่องทางในเรื่องของการค้าขายใหม่ๆสมมุติว่าถ้าคุณนั้นเป็นพ่อค้าแม่ค้านะบางคนบอกอาจารย์ที่ผ่านมาทำแต่ออฟไลน์นะครับหลังจากนี้ไปก็ทำอะไรนะออนไลน์เพิ่มเติมด้วยจะเป็นการดีนะหาช่องทางในเรื่องเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายเพิ่มเนี่ยดีแน่นอนในช่วงปัจจุบันนี้ครับซึ่งตัวจุดนี้ครับมันก็จะส่งผลต่ออะไรส่งผลต่อในเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินนะฮะส่งผลต่อในเรื่องเกี่ยวข้องอะไรรายได้ของคุณนะฮะที่จะมีเกณฑ์ที่จะมีมุมของการเพิ่มนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมครับดาวเกี่ยวกับเงินทองของคุณเนี่ยในหลักของโหราศาสตร์นะครับ ยังมีตำแหน่งนะฮะอยู่ในเรือนคู่เกื้อกูลอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนกลางเดือนเป็นต้นไปนะฮะอยู่ในมุมที่ดีอยู่ครับถึงจะผ่านช่วงปลายเดือนกันยายนต่อช่วงเดือนต่อไปคือช่วงเดือนตุลาคมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอฟัดพอเหวี่ยงพอที่จะไปได้ด้วยดีนะฮะเพราะฉะนั้นนะเดบิตเงินเข้านะใช้ให้คุ้มค่าเครดิตเงินออกหนึ่งใช้หนี้ไปก่อนนะสองที่จะเอาเงินไปเก็บหรือจะเอาไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมตรงจุดนี้แล้วแต่คุณครับโดยภาพรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนเรื่องของนะชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างจากพื้นฐานดวงแล้วครับดาวเกี่ยวกับความรักนั้นนะฮะยังมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการจุกจิกครับเพราะว่าดาว ตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่ครองเนี่ยภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกดาวอังคารนะฮะหลังจากช่วงกลางเดือนกันยายนไปปุ๊บมันจะจ๊ะเอ๋กับดาวคู่ศัตรู นะดวงนี้มันเหมือนหนังไทยนะอารมณ์แบบว่าญาติพี่น้องไม่ชอบอะไรแบบนี้นะฮะสมมุติว่า นะเรียบเริ่มจีบกันใหม่อย่างเงี้ยนะใครที่เป็นแฟนกันใหม่ปุ๊บเนี่ยนะฮะอาจจะต้องเอาอกเอาใจนะครอบครัวของฝ่ายตรงข้ามให้เยอะๆนิดหนึ่งจะเป็นการดีหรือต้องทำตัวนะให้รู้สึกว่าเออ คนที่เราได้คบด้วยเนี่ยนะ พ่อแม่เขาเห็นปุ๊บเออเราพึ่งพาได้เออเรานิสัยดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นให้เขาเห็นแต่แรกแต่สมมุติว่าถ้าทำตัวแบบนะเสเพในมุมของคุณอะไรแบบนี้เอาด้านดีออกมาปุ๊บเนี่ยนะไม่ใช่ว่า ต่อไปเอาแต่ ด้านดีมาปุ๊บนะแล้วถ้าเอาด้านเลวซ่อนไว้นะแล้วก็พอผ่านสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยดีแตกอะไรอย่างเงี้ยตายเลยไม่เอางั้นก็ต้องดีแล้วก็ต้องมีแบบอะไรเสมอต้นเสมอปลายเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นคุณต้องนะสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวของฝ่ายตรงข้ามนะไม่งั้นคุณอาจจะมีปัญหาได้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักอ่าจากในเรื่องเกี่ยวข้องกับอิทธิพลของครอบครัวของเขาหรือแม้แต่ครอบครัวของเราก็ได้ตรงจุดนี้เป็นข้อสังเกตที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงในช่วงนะกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะฮะจนถึงช่วงปลายเดือนนะครับส่วนใครก็ตามทีที่เป็นโสดอยู่อาจารย์ก็แนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยยังเหมาะสมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเป็นโสดอยู่ก็น่าจะโอเคนะฮะเป็นแบบนั้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากที่จะดูดวงนะกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะ at sign horomaster นะเจอเจอกันมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ